เอาละครับ วันนี้ก็กราบสวัสดีแล้วก็กลับมาเจอกันในช่องของ The Best TANKER ศูนย์แปด กันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ หลังจากที่ผมเพิ่งอัพคลิปแรกไปเมื่อเมื่อตะกี้ครับ ผมก็จะมาเล่น rank ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ สำหรับ rank ครับ คือต้องอธิบายก่อน rank คือโหมดเรตติ้งคือการจัดอันดับเหมือนทุกคนก็น่าจะรู้จักคำว่า rank ก็คือการที่ โชว์ rank ว่าเราเก่งหรือเราไม่เก่ง อันนี้ผมก็แล้วแต่ว่าคุณจะเล่นหรือเปล่า แต่ว่าใครแบบเป็นสายฮาไม่ค่อยเล่นอะไรนี้ก็อาจจะไม่ต้องมาเล่นโหมดนี้หรืออาจจะเล่นขำๆก็ได้ แต่สำหรับผมผมคนจริงจังอยากได้ rank สูงๆฉะนั้นผมก็จะเป็นพวกจริงจังแบบอาจจะไม่ค่อยพูดอะไรประมาณนี้ก็ สำหรับ rank คือจะเป็นโหมด แป๊บหนึ่งครับยังไม่มา รอก่อนแป๊บหนึ่งครับสองนาที กะไว้ผิดขอขอโทษครับ จริงๆ rank อันเนี้ยครับแล้วผมลืมบอกอย่างหนึ่งคือ rank คือเราจะต้องใช้เป็นรถถังที่ต้องเป็น train ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับไม่งั้นมันจะไม่ให้ลงเล่น อย่างถ้าเกิดสมมติผมลองกดไปที่ rank อย่างเงี้ยเอียเนี่ยคันที่ผม train ถึงร้อยโดยจะมีสัญลักษณ์ขึ้นตรงที่มันเป็นก่อนเขาอัปเกรดครับสังเกตที่มันเป็นรูปพวกลูกกระสุนอันนี้จะเป็น achievement ของแต่ละคันพวก เอ็ม ที แอล ที หรือ Heavy Tank จะต่อกันมาเลย ก็คือจะต้อง train ถึงร้อยแต่ถ้าเกิดเป็นพวก tier ต่ำอย่างเงี้ยคือเขาจะไม่ให้เล่นเขาจะให้เล่นคือ สูงสุดคือ tier เจ็ด tier เจ็ดแล้วก็ไปถึง tier สิบ แต่พวกนี้คือผมจะต้อง train ถึงร้อยแต่พวกคันแบบนี้คือผม train ถึงร้อยหมดแล้วทุกคัน ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่น rank ในฐานะรถถัง อี ห้าสิบ เอ็ม ซึ่งตอนนี้ rank ผมอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย วันนี้เป้าหมายคือจะต้องขึ้นถึง สี่พัน แต่ท่านผู้ชมก็เอาใจช่วยผมด้วยครับว่าผมจะ ขึ้นถึง rank สี่พัน ได้ไหมครับสำหรับตอนนี้ก็จัดของรอครับไปก่อน จริงๆผมมีความเชื่อนะครับว่าเวลาจะเปลี่ยนอวตารอย่างเงี้ยแล้วมันจะอาจจะช่วยทำให้ rank มันดีขึ้นหรือเล่นชนะขึ้นแต่จริงๆผมก็คิดว่ามันก็คงไม่ใช่มันก็แค่เป็นความเชื่อที่ทำให้เราอุ่นใจแต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก เหลืออีกหนึ่งห้าสิบเก้าวิ rank จะเปิดแล้วนะครับ มาครับ แรงเปิดแล้วครับ กดเข้าไปเลยครับ จริง และอีกอย่างหนึ่งคือที่ผมเชื่อก็คือผมจะจับแรงแค่สิบวิถ้าเกิดไม่เจอคือผมจะออกห้องไปเลยเพราะว่าใช่มันก็คือความเชื่ออย่างหนึ่งของเราแหละอุ้ยเกินสิบวิมือไปหน่อยเหมือนตอนนี้คนเขายังไม่ค่อยมาเล่นกันแต่ว่าก็น่าจะไม่เจอห้องนี้โอเคไม่เจอโอเคครับเจอห้องแล้วครับโอเคทีมเรามีแรงแพ็คอยู่คนนึงแล้วก็เขียวแบ็คแชทเล่นไม่เป็นจริงผมควรดูความเก่งหรือเล่นไม่เป็นผมจะดูจากอวตารครับแต่ว่าสำหรับบางคนผมก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายจะว่าทุกคนครับแต่ว่าก็คือเกมนี้ถ้าเกิดจะเล่นให้สนุกก็คือเราจะต้องรู้หน้าที่ของแต่ละคนหรือรถถังแต่ละคันพยายามอย่าวิ่งเข้าไปเดี่ยวเพราะไม่งั้นจะโดนเก็บคนแรกก็ประมาณนี้ครับเทคนิคที่ผมสะสมมาตลอดหลายจริงๆ ไอ ดี นี้ผมเล่นมาประมาณห้าปีแล้วผมรู้รถถังขนาดนี้มาครับเริ่มแมปเริ่มแมปตอนนี้ผมจะไปทางเลนของ เอ็ม ที กับ แอล ที นะครับก็จะสังเกตว่าโอเคมีคนหนึ่ง เอ เอฟ เค เนี่ยครับสมมติว่าไม่มีใครมาเนี่ยผมก็จะดันไปฝั่งนี้แต่อย่าดันมากเพราะว่าอาจจะมีพวก เอฟ วี หรือ Object คือสองคันนี้ถ้าเกิดผมโดนยิงเข้าไปจังๆคือผมไปสวรรค์เลยกลับโลงไปเลยซึ่งผมไม่อยากไปแจกแต้มให้เขาตอนนี้คือปัญหาคือแบ็คแชททีมแล้วเขาเออเขานิ่งไปแล้วอะซึ่งถ้าเกิดเชนเดอร์ผมไปผมก็จะไปทีมเราโอเคสวยครับถือว่าเปิดมาสวยทำเจ็บไปสองคันแล้วเอ้ยสามนะครับก่อนไปขอสักนัดโอ้ไม่น่าซ่าเลย เห็น เอฟ วี Hammer แล้วครับ Challenger Sport ยิงได้ไหม Challenger Sheridan ถอยมาก่อน Sheridan โอ้ยไทย แย่นะครับ เกมเริ่มไม่สวยแล้วครับ วี เค เราโดนเก็บไปแล้วครับ จริงๆมีอาจจะมีบางคนสงสัยว่าแบบทำไมต้องมาด่าหรือมาว่ากันสำหรับคนที่เล่น War Tank เพิ่งเริ่มเล่นเขาอาจจะไม่ค่อยเจอว่าว่าอาจจะไป เนี่ยครับเขาเรียกว่าดวงครับเขาเรียกว่าดวงในชะตาปีสองพันยี่สิบเอ็ด ครับซัดไปสามร้อยครับโชคดีครับ ไอ เจ็ด ไม่มองแล้วครับ แต่เขาน่าจะยิง เอช อี ของเขาน่ะเรียบร้อยครับเขายิง เอช อี เรา สี่ร้อยครับ ทำไมอ่ะ ผมงงกับเกมนี้มากเลยว่าแบบมันต้องมีเกาะผีอ่ะแบบ อ่าเรียบร้อยครับ หนึ่งคันไปนะ โอเคเหมือนจะมี object ยิงมาอีกคันหนึ่งครับ ติดอะไรเนี่ย ผมจะถอยไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมออกไปแล้วผมตาย ผมเป็นหนึ่งคันที่สำคัญสำหรับทีมนะเพราะว่าผมจะเป็น เอ็ม ที ที่ช่วย support ได้แล้วก็เวลาวิ่งอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดรู้ว่าศัตรูอยู่ตรงนั้นครับพยายามหันหลังวิ่งครับเวลาชนอะไรก็ ออกพยายามออกจากระยะให้ได้มากสุดแล้วก็ค่อยหลบนะครับเพราะว่าถ้าเกิดรีบหลบไวๆเนี่ยมันอาจจะเขาอาจจะเห็นยังเห็นเราอยู่เขาอาจจะยิงเราได้เวลาวิ่งก็ให้วิ่งแนวตรงมาก่อนนะอันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งอย่างที่สำคัญนะไม่ให้เราเสียเลือดโดยการที่เรากำลังจะถอยครับ โอ้ตอนนี้โหตอนนี้เกมเขานำไปสองน่าจะแพ้ครับตอนนี้ ผมน่าจะสถานการณ์นี้น่าจะแพ้เพราะว่าแบ็คแชทเรา เอ เอฟ เค แล้วก็ผมเหลือเลือด ไม่ถึงครึ่งหลอดแล้ว ส่วน เอช ที แล้วก็เรียบร้อยครับ เอช ที เราเดี้ยงหมดเดี้ยงหมดทั้งทีม สามร้อยครับ งั้นผมถอยก่อนกันเขา support เรา ไอ สี่ยิงได้ไหมไม่ได้เขาลงไปอยู่ โอ้โหตอนนี้ครับเกมอ้าวเรียบร้อยครับอ้าวรถถังผมบินไปแล้วอ่ากลับมาแล้ว ก็ขอโทษนะพอดีเน็ตผมก็เจ๊งๆขาดๆไปไป ชาริเดนอย่านะอย่าเพิ่งตายนะชาริเดน นายคือความหวังเดียวของเรา นายคือคนที่ยังเลือดเต็มชาริเดน โอ้แย่นะครับ เอฟ สี่ แต่ผมต้องหลบมุม อย่านะนะ กะไว้แล้วครับว่าผมจะต้องตาย ตาที่ถือว่าเล่นไม่ค่อยได้ดีนะตาที่ผมน่าจะ ฝีมือตกแล้วก็บวกการที่ว่าแบ็คแคทเราต้นเกมเขาไม่มากับเลนเรา แล้วก็ ผมก็ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองว่าอันนี้ก็ผมก็พลาดจริงๆอะครับ แบ็คแคทเราหนีไป และ ซึ่งเชเดนก็ แบ็คแชทก็ปล่อยให้เชเดนเรารับชะตากรรมไปนะแล้วเขาก็ มีเพื่อนให้กำลังใจครับให้หา object ก่อน ซึ่งก็เออก็บอกตอนนี้คงไม่ทันแล้วล่ะครับ เพราะเกมมันน่าจะแพ้แหละเรียบร้อยครับชนตายไป เอาเอา เรียบร้อยครับแรงเกมแรกก็ เออ แบรไป ต้องเปลี่ยนไปเล่นแจ็คอีร้อยละ ลงไปยี่สิบเจ็ดโอ้ มาครับยาวๆครับ ไม่เจอห้องนี้ ห้องต่อไป ห้องนี้ก็ไม่เจอ โอ้โชคดี ออกตอนนี้ห้องเข้าพอดีเป๊ะ เป็นลางนะเนี่ย เราชนะ ฝั่งเรามีหกสอง มีหนู อีห้า Object แล้วก็ วี เค แล้วก็โอ้ยวิกเตอร์จากตาที่แล้วเลย ต้องเป็นจุดดีอะเลน เอ็ม พี สี่ต่อสามคืออะไร ไม่เข้าใจ โอเคโตสลัดโอเคเรียบร้อยครับเราทำ damage ไปได้ก่อน เกตโตตาที่แล้วทำไมดูเล่นไม่ค่อยเป็นทำไมครับ เขาได้เบสซีไป อ๋อโอเคงั้นเราดันฝั่งนี้เลยเพราะว่าทีมเรามาจากฝั่งนี้ทั้งหมดเลย เออ ฆ่าเกตโต้ก่อนปล่อยมันปล่อยเขาไปฝั่งนู้นไปเรามาฝั่งนี้กัน โอกิโต้อยู่เปล่าอ้าวไม่อยู่แล้ว ผมสนายยิงตรงนี้ได้นะ น่าจะไม่ทันแล้วใครโผล่มาอีกไหม เออมี เก้าสิบนะครับหนึ่ง ร้อยเลยครับ เมาส์น่าจะต่อได้นะเมาส์เขาช้า ก็ไม่ทัน ทันไหมนะไม่ทัน มีใครโผล่มาอีกไหม ผมบอกทีมโฮโพเทียนตรงนี้ก่อน ตัวย้ายไปนี่ตรงนู้นแล้ว สวยเปิดมาได้สวย ดีห้าไม่ได้เขาอยู่ตรงนี้ เมาส์ โอ้ยไม่น่าออกไปนานเลย ยิงเราได้ โอ้ขนาด เอ อี ยังไม่เข้าเลย เกิน แล้วก็ตามสูตรเกมนี้ครับ แอล เอ็ม ดี เจาะพวก Heavy Tank Super Heavy อย่างนี้ไม่ได้อยู่ ไปฝั่งนี้แล้วช่วยฝั่งนี้ก่อน แล้วผมสงสัยว่า อี ห้า มันทำอะไรกันตรงนี้ เดี๋ยวมันต้องมาช่วยฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอแล้ว อี ห้า มันทำอะไรตรงนี้เนี่ยแคมป์เหรอ เล่นไม่เป็น เสียวตรงนี้มากเลย ใช่พี่ออฟเจ็ตได้นะ สิ โอ้ยมาเข้าไปยิงเลยนะ หนึ่ง อะไรข้างๆอุ้ยโปเกโต้ ได้นะโปเกโต้นะ เราเรามี บี เค เข้ามาเสริมทัพด้วยไม่อยากก็มี บี เค มา มีมามีกลับไม่โกง บี เค เราเข้าไปแล้วครับ หกร้อยสวยมากครับ ยิงโปเกโต้ได้ไหมต่อครับ โอ้สวยครับสวยครับดันก่อน เก็บฟอสห้าห้า เก้า สี่ร้อยครับเมาส์ต้องแทงครับเมาส์ทำหน้าที่แทง เอาเขาเข้าไปแทงอย่างสวยงาม เมาส์ชนะได้ไหม แล้วช็อตยิงได้นะแป๊บนึง โอ้เรียบร้อยเขายิงเราไม่เข้าครับสุดยอดครับ เมาส์เข้าแทงหน่อย ทำไมเกมเราพีกว่า ไม่เกมพีเกิด ไม่น่าฝั่งนี้เริ่มเขามีคือการโอ้สวยครับ ใครเก็บรถเพิ่มอ่ะ เดี๋ยวเอาเมาส์ต่อครับเมาส์เขานี่โอเคเมาส์เขาติด โอ้ย frame rate ตกเว้ย อ่าเรียบร้อยครับเขายิงเราไม่เข้าครับแล้วก็เก็บไปอีกหนึ่งศพ frame rate ตกอย่างแรงครับตอนนี้ครับตกไปสามสิบ เขากลับมาขึ้นมาสี่ อีร้อยจ๋า สักนัดไหมอีร้อยวีเคต่อ วีเคไม่เข้าครับ ไม่เป็นไรครับได้อีร้อยแล้วครับ เกมพลิกครับชนะครับ เก็บฟอส วีเคยิงได้ไหม วีเคยังไม่ไปต้องแทงไอ้คันนึงอยู่ไหนอะ ผมต้องไปเก็บฟอสต่อแดงตรงนี้ โอ้ไม่นะวีเคเราตายแล้ว โอ้ แพ้ว่ะ ตานี้ ขอสักคิว จะเป็นอะไรไป โอ้ยเลยครับ มาฆ่าเลยมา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 เอาให้ระเบิดไปเล เรียบร้อยครับ ตาที่สี่ก็แพ้ไปนะครับ น่าจะลงไม่เยอะครับ ผมทำลายไปเยอะอยู่เหมือนกัน ค้างค้าง ลงไปสิบหกครับ ได้ภารกิจไหม ได้โอ้ได้ภารกิจแคนสามสอง อ่ะเอาไปเลย มันขึ้นอะไรเมื่อกี้ ไม่เจอเหมือนเดิม เดี๋ยวต้องไปตัดเอาแล้ว มันเริ่มเยอะแล้ว จะเจอแล้วครับ ต้องเป็นห้อง tier เก้ากับ tier สิบ ซึ่งดูจากแววแล้ว ถ้าเกิดเล่นเป็นก็ ชนะได้นะ แต่เราเสียเปรียบเขาอะเขามี เอ็ม จี กับ แอล จี ทั้งสามคันมีเกโต้ เชลิเดน แล้วก็แพทเทิร์น แต่เรามีแค่ แต่เรามีแค่ ห้าสิบ เอ็ม วิคเกอร์ไลท์ เรามีแค่สองคัน แต่ว่าเขาเป็น tier เก้าหนึ่งคัน ยังไงก็ มาอีกแล้วเหรอ เออ ดีดีดีมาช่วยทีม ผมจะมาซุ่มตรงนี้รอใครโผล่มาสัก ท่าน แลกกันสี่ร้อยสี่ร้อย เออผมยิงไอ้สี่เข้าไหมเนี่ย เข้าชัวร์ยิงเลย จะได้เข้า ฟรีได้ไหม โอเคเขายิงใครเขายิง เอ้า คือเกมนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าเวลาเปลี่ยนกระสุนนะคนใน พี ซี จะได้เปรียบเพราะว่าเขาสามารถกดสองหรือหนึ่งหรือสามเพื่อเปลี่ยนกระสุนแต่ในโมบายคือบางทีเรากดแล้วมันไม่ติดนี่คือปัญหาของเกมเลยเวลาจะเปลี่ยนกระสุน มันเป็นปัญหาที่ผมไม่รู้ว่าบางทีมันติดบ้างไม่ติดบ้างสิบเอ็ดปีแล้วเรียบร้อยโอเค โอเคครับเรียบร้อยเขาจุดจบได้ เขาจะด่าเราด็อกหรือเปล่า อ่าใช่ครับเขาด่าเราด็อกแล้วเห็นไหม ใครชนหลังเนี่ย ตัวเล็กน้อยตัวเล็กน้อย เชลเดนขึ้นเขา โอ๊ยไม่น่ายิงไม่ได้ มีคนเน็ตไม่ดี ทีห้าเจ็ดเก็บได้ไหม ได้ครับทีห้าเจ็ดได้เก็บตัว แพททันแพททันแพททันเอาแพททันเอาแพททัน แพททันได้หนึ่งพันครับ อาใช้เล่นไลน์ต่อไปไหม อุ้ยวิเคอร์ตายนะ โอ้เรียบร้อยครับวิเคอร์ตาย เอามูเชน สี่เอาไหนดิ ติดอะไรครับเนี่ย โอ้ติดอะไร ชะตาในปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับ เฮ้ยมาทีไม่ได้ครับ เรียบร้อยครับห้าเจ็ดเราเข้าไปบูแล้วครับโดยที่ไม่ไม่ไม่ดูตัวเองครับ เหลือใครบ้างครับเนี่ย ทำไมยิงไม่เข้า เฮ้ยมูเชนยิงฟรีได้นะมูเชนนะ อ่ะเขาด่าเรานูบเลยครับ เกลียดระบบล็อกอัตโนมัติมากเลย อย่าโอ้ย ได้ตัวนึง ดับเบิลยู แซด ช่วยหน่อยสิ เมาส์ยิงไม่โดนครับสวยครับ โอ้เขาบี้เราครับเขาบี้ เรียบร้อยครับเราตาย เออคุณ ดับเบิลยู แซด คุณทำอะไรอยู่ครับ เรียบร้อยครับแพ้ครับ ทีนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่า ดับเบิลยู แซด เราทำอะไรอยู่ถึงไม่มาช่วยตอนที่เราเก็บมูเชน ก็เขาก็น่าจะ ไม่ทันอ่ะฆ่าเราได้ผมก็ไม่ โอเคไม่ชนะ โอ้ยโดนทีม เอาอีก ยอมแพ้เถอะ ยอมแพ้เถอะนะ น่า อ้าวติดนี้โดนไอสี่ชนแน่นอน โอ้ใจเด็ดมากครับโอ้เขาใจเด็ดมาก เขาไม่ยอมแพ้ครับแต่ถึงไงเขาตายโอ้ โอ้ Jesus ตานี้จบผมไปละไป ก็จบกันแล้วสำหรับการเล่นแรงโชว์ให้เป็นดูเป็นตัวอย่างว่าแรงเกมนี้มันโหดแค่ไหนเล่นไม่เป็นนี่อยู่ไม่ได้สำหรับโหมดแรง ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ